กลับมาเกาะติดสถานการณ์การเมืองครับฝากกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารการเมืองครับห้าร้อยสสเดินเกมเดือดเปิดศึกชิงประธานสภาลุ้นพิธาลูกผีลูกคน การเมืองเตรียมเข้าสู่ช่วงไคลแม็กซ์อีกครั้งเมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ประกาศผลเลือกตั้งครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสสสี่ร้อยเขตและสสบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยคนจากนั้นเข้าสู่โหมดประชุมสภาอันเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสี่ ระบุว่าในการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้รับเลือกตั้งถึงร้อยละ เก้าสิบห้า ของจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งหมดแล้วหากมีความจำเป็นจะต้องเรียกประชุมรัฐสภาก็ให้ดำเนินการเรียกประชุมรัฐสภาได้โดยให้ถือว่าสภาผู้แทนราษฎรประกอบด้วยสมาชิกเท่าที่มีอยู่ ประกอบกับรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ระบุว่าภายใน สิบห้า วันนับแต่วันประกาศผลเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอันเป็นการเลือกตั้งทั่วไปให้มีการเรียกประชุมรัฐสภาเพื่อให้สมาชิกได้มาประชุมเป็นครั้งแรกเมื่อกกต.รับรองผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาการเปิดประชุมสภานัดแรกภายใน สิบห้า วันจะไม่เกินวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บวกกับรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง วรรคหนึ่ง วรรคสอง และวรรคสี่ บัญญัติให้พระมหากษัตริย์ทรงเรียกประชุมรัฐสภาทรงเปิดและทรงปิดประชุมโดยพระมหากษัตริย์จะเสด็จพระราชดำเนินมาทรงทำรัฐพิธีเปิดประชุมสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งแรกด้วยพระองค์เองหรือจะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระรัชทายาทซึ่งบรรลุนิติภาวะแล้วหรือผู้ใดผู้หนึ่งเป็นผู้แทนพระองค์มาทำรัฐพิธีก็ได้ดังนั้นเมื่อเปิดสภาแล้วจะต้องมีการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งจะไปทำหน้าที่เป็นประธานรัฐสภาอีกตำแหน่งหนึ่งต่อเนื่องด้วยการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี เกมการต่อรองทางการเมืองทั้งเกมชิงเก้าอี้ประธานสภาเก้าอี้รัฐมนตรีไปจนถึงเดิมพันเก้าอี้นายกไปถึงการเดิมพันชิงประเทศจึงเร่งร้อนจู่ๆพรรคเพื่อไทยก็ยอมพรรคก้าวไกลในเกมชิงเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรทั้งที่ก่อนหน้านี้แกนนำระดับบนส่งสมุนไพร่พลเปิดฉากปะฉะดะต่อรองเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรอย่างดุเดือดทำให้ฝ่ายพรรคก้าวไกลประกาศอย่างชัดเจนเก้าอี้นี้ใครอย่าแตะฝากฝั่งพรรคเพื่อไทยโต้กลับว่าพรรคอันดับหนึ่งจะกินรวบทั้งประมุขฝ่ายบริหารคือเก้าอี้นายกและประมุขฝ่ายนิติบัญญัติคือเก้าอี้ประธานสภาอยู่พรรคเดียวไม่ได้แต่กลายเป็นว่าพรรคเพื่อไทยเปลี่ยนเกียร์จังหวะเกมเอาดื้อๆก่อนการนัดประชุมคณะกรรมการเปลี่ยนผ่านในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้ ร้อยหกสิบหก พรรคเพื่อไทยยื่นเงื่อนไขว่าขอสองรองประธานสภาแลกกับหนึ่งประธานสภาเพื่อยุติความขัดแย้งเกมตั้งรัฐบาล ภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยทีมเจรจาเก้าอี้ในรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยกล่าวย้ำหลักการตำแหน่งประธานสภาว่าพรรคการเมืองที่ชนะการเลือกตั้งอันดับหนึ่งควรครองตำแหน่งประธานสภาและพรรคอันดับสองหากคะแนนเสียงสสห่างกันไม่มากก็ควรได้ครองตำแหน่งรองประธานสภาทั้งสองตำแหน่ง พร้อมออกแรงเหยียบคันเร่งเพิ่มแรงกดดันว่าไม่ได้ระบุว่าจะมอบตำแหน่งประธานสภาให้กับพรรคการเมืองใดหรือสสคนใดเพราะในทางปฏิบัติจะต้องพูดคุยในรายละเอียดร่วมกันก่อนแต่ขณะนี้พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคอันดับสองซึ่งการเป็นพรรคการเมืองอันดับสองที่ผ่านมามักจะมีการตั้งรัฐบาลแข่งแต่พรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้กระทำเพราะคำนึงว่าประชาชนส่วนใหญ่ต้องการความเปลี่ยนแปลงและเมื่อพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยมารวมกันได้สามร้อยสิบสองเสียงโดยที่พรรคก้าวไกลมีประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเสียงดังนั้นจึงต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยและรอการรับรองผลการเลือกตั้งจากกกต.ก่อนเพื่อให้ทราบว่าพรรคการเมืองใดจะชนะการเลือกตั้งลำดับที่หนึ่งที่ชัดเจนกระบวนการพูดคุยระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลจึงจะเริ่มต้นซึ่งหลังจากกกต.รับรองการเลือกตั้งแล้วก็ยังมีเวลาอีกสิบห้าวันก่อนจะมีรัฐพิธีและเลือกประธานสภาหลังภูมิธรรมกล่าวไม่เกินชั่วโมงชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลผู้จัดการตั้งรัฐบาลกล่าวว่าต้องขอขอบคุณผู้บริหารพรรคเพื่อไทยที่มีท่าทีออกมาในลักษณะนี้ทำให้การทำงานร่วมกันดีขึ้นแกนนำพรรคก้าวไกลจะเข้าพูดคุยกับแกนนำของพรรคเพื่อไทยในสัปดาห์นี้เพื่อให้ได้ข้อสรุปอย่างเป็นทางการ เกมต่อรองเก้าอี้ประธานสภาจะเป็นเกมแรกในการชิงอำนาจระหว่างสองพรรคขั้วเดียวกันมองผิวเผินพรรคเพื่อไทยยอมถอยให้เก้าอี้ประธานสภาเป็นของพรรคอันดับหนึ่งแต่อีกมุมหนึ่งการถอยเพื่อไทยเป็นการถอยในรุกรุกขอเก้าอี้สองรองประธานสภาไม่นับรวมกับสิบสี่รัฐมนตรีที่พรรคเพื่อไทยยื่นแนบท้ายในการร่วมรัฐบาล แหล่งข่าวระดับไพร่พลในพรรคเพื่อไทยอ่านเกมที่ผู้บริหารเพื่อไทยที่เล่นเกมถอยในรุกเพิ่มระดับกดดันอีกหนึ่งจังหวะโดยเห็นว่าพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลควรจบเรื่องการแย่งตำแหน่งประธานสภาควรให้ความสนใจกับการเดินหน้าตั้งรัฐบาลให้ได้มากกว่าและเมื่อพรรคเพื่อไทยหลีกทางให้กับเก้าอี้ประธานสภายังสามารถใช้เกมนี้ขอกระทรวงที่ต้องการมาบริหารเพิ่มได้อีกต่อหนึ่งขณะที่พรรคก้าวไกลปรากฏชื่อตัวละครสามคนที่จะมานั่งเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรนายณัฐวุฒิบัวประทุมว่าที่สสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลนายปฏิพัฒน์สันติพาดาว่าที่สสพิษณุโลกนายธีรชัยพันธุมาศว่าที่สสกทม แต่คนที่อินไซต์ความเป็นไปในพรรคก้าวไกลทั้งสามชื่อตัวเต็งมีกำลังสนับสนุนของตัวเองภายในพรรค คนหนึ่งเลขาธิการพรรคสนับสนุน อีกคนหนึ่งว่าที่สสในพรรคสนับสนุน จึงต้องมีการโหวตเป็นขั้นสุดท้ายว่ากำลังใครมากกว่ากัน และเหตุที่พรรคก้าวไกลต้องล็อกเก้าอี้ประธานสภาไว้ฝ่ายเดียว เพื่อเหลือตำแหน่งประมุขฝ่ายนิติบัญญัติไว้ขับเคลื่อนทางการเมือง ภายหลังประมุขฝ่ายบริหารคือเก้าอี้รัฐมนตรีของพิธาลิ้มเจริญรัตน์อย่างลูกผีลูกคน เพราะต้องหาเสียงสวมาเติมเต็มถึง หกสิบสี่ เสียง เพื่อให้เกินกึ่งหนึ่งตอนโหวตนายกรัฐมนตรี ส่วนพรรคเพื่อไทยเดิมทีมีชื่อนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เป็นแคนดิเดตประธานสภาในส่วนของพรรคเพื่อไทย แต่เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนต้องพิจารณาว่านายแพทย์ชลน่านจะขยับไปเป็นรัฐมนตรีมากกว่ารองประธานสภาส่วนอีกชื่อหนึ่งคือสุชาติตันเจริญ รองประธานสภาสมัยที่แล้วไม่ต้องการเป็นแค่รอง ขณะที่เกมต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีภายในพรรคร่วมรัฐบาล แปด พรรค สามร้อยสิบสอง เสียง ประกอบด้วยที่มีพรรคก้าวไกลที่ชนะการเลือกตั้งด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เสียง และพรรคอันดับสองเพื่อไทย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียง และพรรคขนาดเล็กสองพรรคคือประชาชาติ เก้า ตำแหน่ง และพรรคไทยสร้างไทย หก ตำแหน่งรวมพรรคจิ๋วรายละสองเสียงรายละหนึ่งเสียงสามพรรค มีการเจรจากันภายในแปดพรรคถึงโควต้ารัฐมนตรี รัฐมนตรี สามสิบห้าบวกหนึ่ง ตำแหน่งนายก และตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร สูตรคำนวณเก้าอี้รัฐมนตรี รัฐมนตรีช่วยว่าการใน ยี่สิบ กระทรวง ถูกเปิดสูตรฐานคำนวณจากฐานสสเฉลี่ย แปด คนต่อหนึ่งตำแหน่งรัฐมนตรี ส่วนตำแหน่งฝ่ายนิติบัญญัติวางสูตรคำนวณเฉพาะโควต้าประธานกรรมาธิการสามัญ สามสิบห้า ตำแหน่ง ซึ่งพรรคอันดับหนึ่งและพรรคอันดับสองต่างตระเตรียมหาคนการเมืองเพิ่มเติม พรรคเพื่อไทยชงสูตรที่วินวินทั้งสองฝ่ายระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกล คือพรรคละ สิบสี่ เก้าอี้รัฐมนตรี ตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงที่พรรคเพื่อไทยแนบท้ายในข้อเสนอ คือกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงคมนาคม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงพลังงาน กระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และกระทรวงวัฒนธรรม แทบจะเป็นกระทรวงเกรด เอ บวกบวกทั้งสิ้น ขณะที่พรรคก้าวไกลขอกระทรวงความมั่นคง เช่นกระทรวงกลาโหม กระทรวงมหาดไทย กระทรวงการคลัง กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กระทรวงยุติธรรม กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงแรงงาน แต่เก้าอี้รัฐมนตรีทั้งหมดยังไม่สรุป มีแต่เพียงวาระลอยที่โยนมาในวงประชุมนอกรอบ และเป็นแหล่งข่าวที่ไม่ประสงค์ออกนามผ่านสื่อ แหล่งข่าวในพรรคเพื่อไทยเล่าย้อนไปในสมัยตั้งรัฐบาลพรรคเพื่อไทยว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนหลังเลือกตั้งจบโผจบลงตัวหมดแล้วภายในไม่กี่ชั่วโมงว่าพรรคไหนได้กระทรวงไหนแต่ครั้งนี้พรรคก้าวไกลต้องการแบบใหม่เอาวาระเป็นตัวตั้งก็แล้วแต่พรรคก้าวไกลถึงเวลานี้การแบ่งเก้าอี้ครม.ภายในแปดพรรคควรให้จบภายในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนพร้อมกับตำแหน่งประธานสภาแหล่งข่าวเพื่อไทยกล่าวเกมชิงทำเนียบชื่อนายกพิธายังลูกผีลูกคน ขณะที่เกมการชิงทำเนียบรัฐบาลระหว่างขั้วก้าวไกลกับขั้วรัฐบาลปัจจุบันนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแห่งพรรครวมไทยสร้างชาติและพันธมิตรทั้งพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์พรรคชาติไทยพัฒนาพรรคพลังประชารัฐยังอยู่ในแนวปะทะแต่ฝ่ายรัฐบาลปัจจุบันยังอยู่ในสภาพแทบโยนผ้าเพราะเกมสภาล่างไม่อาจจับมือข้ามขั้วได้โดยง่ายพรรคเพื่อไทยไม่อาจสลับขั้วมาจับมือกับพลังประชารัฐส่วนพรรคภูมิใจไทยที่มีอยู่เจ็ดสิบเสียงก็ไม่อาจข้ามขั้วร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกล ไฟบังคับที่พรรคเพื่อไทยได้เสียงมากเป็นอันดับสองได้สสหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงก็ยังต้องเกี่ยวดองกับพรรคก้าวไกลดังนั้นการโหวตเก้าอี้นายกรัฐมนตรีกระบวนการถัดจากเก้าอี้ประธานสภาจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประเทศที่พิธาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเบอร์หนึ่งมีชนักติดหลังในคดีหุ้นสื่อไอทีวีทั้งในกระบวนการของคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งอาจไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญต้องฝ่าด่านการโหวตจากสภาสูงหรือสวซึ่งพิธาและก้าวไกลต้องหาเสียงสนับสนุนจากสวให้ได้หกสิบสี่เสียงถือว่าหืดขึ้นคอหากสถานการณ์พลิกผันเสียงโหวตนายกพิธาไม่ถึงกึ่งหนึ่งเพราะด้วยชนักติดหลังพรรคเพื่อไทยก็มีสองแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีรอเสียบไว้แล้วคือเศรษฐาทวีสินและแพทองธารชินวัตร และในระหว่างนั้นยังมีปรากฏการณ์ร้อนที่อาจแทรกคิวการเมืองได้ทุกเมื่อคือความเคลื่อนไหวของทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ประกาศกลับประเทศไทยเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมซึ่งทั้งทักษิณและแพทองธารยังยืนยันกำหนดเดิมกรกฎาคมเข้ามาเป็นตัวแปรแทรกซ้อนการเมืองรุ่มร้อนตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไป ทั้งหมดคือการเกาะติดสถานการณ์การเมืองในช่วงนี้ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ประชาชาติ ดอท เน็ต ครับ